สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาสอนรับของฟรีสอนหาของฟรีกันอีกแล้วใน part สี่ค่ะ part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่า Roblox จะเพิ่มอะไรมาอีกหรือเปล่า ถ้าเพิ่มก็จะพยายามอัดนะคะเพราะรู้สึกว่าลงคลิปแบบนี้เยอะเกินไปจะไม่ค่อยจะมีคนมาดูนะคะ ปกติก็ไม่มีคนมาดูอยู่แล้ว มันจะดูน่าเบื่อเกินไปนะคะ ก็วันนี้ก็ปรับปรุงเสียงมาแล้วนะคะสำหรับเมื่อวานก็เสียงอาจจะเหน่อๆนิดหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยตั้งใจมากเท่าไหร่สำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันใน map นี้อีกนะคะ ทุกคนก็โอเคเราก็จะพาไปแบบกรอกโค้ด แต่ว่าก็ไม่ได้กรอกโค้ดแบบคลิปที่แล้วนะคะ ก็แบบจะพามากรอกโค้ดแบบใหม่นะคะ ก็คือเข้า map ไปกรอกโค้ดสำหรับบางคนกดไม่เป็นนะคะ โอเคอ่ะทุกคนใน map นี้นะคะ ก็เป็น map ที่แบบรวบรวมของฟรีไว้น่าจะรู้กันหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราบอกไปกันน่าจะโอ้โหเกือบทุก part เลยโอเคค่ะทุกคนเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงโอเคค่ะทุกคน ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อันนี้เรามาอีกรหัสหนึ่งนะก็แต่งตัวไว้แล้วอ่ะทุกคนเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ขอเบาเสียงก่อน โอเค กดเข้า map นี้ไปเลยนะคะ map นี้ก็รีวิวไปแล้ว ถ้ายังไม่รู้ก็โอเค map นี้จะเป็น map ที่รวมของฟรีทุกอย่างไว้นะคะ แล้วก็เป็นของที่รับได้ฟรีๆเลยอ่ะทุกคนเรากดจอยเลยค่ะ รอมันสักครู่นะคะ อันนี้เราก็ไม่ค่อยที่จะถนัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะแบบ หูฟังเรานะคะ เราก็แบบเราใช้หูฟังอัดทุกคลิปนะคะ ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โอเคเออหูฟังตกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยเพิ่มเสียงเอาก็ได้เนาะ โอเคค่ะทุกคนให้ทุกคนหาเว้ย ไม่ใช่ตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้ใครที่อยากไปรับไอ้ของพวกนี้คิดว่ามันสวยก็พัดก่อนนะคะ พัดก่อนเลย เดี๋ยวเราจะมารับของที่แบบ อันนี้น่าจะสวยกว่าเลยอะแบบนี้นะคะ ที่แบบเข้าประตูไปแล้วเขาจะให้กรอกโค้ดบอกบางคนที่แบบยังกดไม่เป็นเว้ย คือน่าจะเป็นรอบสุดท้ายของปีปีนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรอีกหรือเปล่า Roblox จะอัปเดตอะไรมาอีกหรือเปล่านะคะ อ่า ก็จะเป็นโค้ดประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะมาสาธิตด้วยกับอันนี้ก่อนเลย ทุกคนน่าจะอยากได้ค่ะเพราะมันค่อนข้างที่จะสวยเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะคัดลอกโค้ดนะคะ ให้ทุกคนพิมพ์โค้ดไปในช่องคอมเมนต์แล้วคัดลอกไว้เลยให้ทุกคนคัดลอกไว้เลยนะคะ แล้วเราก็เข้าไปในประตูวาร์ปอะโอเคค่ะ เข้าไปเลยค่ะสำหรับกรณีที่เข้าไม่ได้ก็รอสักพักนะคะ แล้วก็รอแล้วแหละ มันก็เข้าได้นะคะอ่ะทุกคน เดี๋ยวรอมันเข้า map ให้สักครู่ค่ะทุกคน พอเข้า map มาอย่างนี้นะคะ ทุกคน ให้ทุกคนวิ่งไปตรงนี้มันจะมี ใช่ปะแบบนะคะ เนี่ยค่ะมันจะมีตรงนี้ให้กดตามเขาเลยค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ กดสีเหลืองๆนะ น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ โอเคค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กรอกโค้ดที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้เลย กดกากบาทนะมันก็จะขึ้นใน achievement นะคะ ถ้ามันไม่ขึ้นเราน่าจะไม่เข้าหรอมั้งคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอ warp ออกไปจาก map นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอออกไปจาก map นี้ก่อน โอเคค่ะทุกคน ก็ตอนนี้หน้าของก็น่าจะเข้าแล้วนะคะ ก็จะมีจุดแบบเนี้ย คือ part ก่อนถ้าไปกรอกโค้ดแบบนั้นมันน่าจะไม่มีนะคะ แต่ถ้าไปกรอกทางแบบใน Roblox ก็น่าจะมีอยู่นะคะ ก็เลื่อนไปดูฮะ แต่เราว่ากรอกแบบเข้า Google น่าจะง่ายกว่า นี่ค่ะทุกคนมันก็เข้าแล้วนะคะ ก็สวยมากๆ เดี๋ยวเราพาเอาอีกนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราขอเข้า map กันก่อน เข้า map นี้ดีจริงนะคะ ทุกคนชอบมากแบบนี้ อันนี้ชอบจริงนะคะ ก็ อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะคะ เพราะเราพากแบบเราก็ไม่ค่อยพากสนุกอะจะให้มันตลกสนุกไปทุกคลิปก็คงจะไม่ได้ โอเคค่ะทุกคน เราก็มาที่เดิมนะคะ เดี๋ยวคราวนี้มีอยากได้อะไรบ้าง กระเป๋าอันนี้ก็โอ้ยอันนี้กระเป๋าอะไร โอ้กระเป๋าคล้ายกันนะคะ ทุกคน กระเป๋าคล้ายๆกันอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพามารับของโซนนี้บ้างนะคะ ก็รับได้ทุกอันเลยนะ ก็พวกนี้รับได้หมดเลย คือเราอยากได้หูฟังกับ คือเราอยากได้อันนี้กับอันนี้นะคะ ขออันนี้เดี๋ยวเราเอาทั้งสองโค้ดเลย เราขอไปกรอกโค้ดสักแป๊บหนึ่งนะคะ เอาโค้ดนี้ก่อนดีโอเคค่ะทุกคนเราก็เข้าไปประตูวาร์ปเหมือนเดิมอะค่ะทุกคน อืมคือของฟรีพวกนี้สวยนะคะทุกคนก็แนะนำเลย แล้วทั้งสองแบบ ใครที่ยังไม่ไปดู part หนึ่งถึง part สามก็เข้าไปดูได้เลยนะคะทุกคนโอเคแป๊บนึงโอเคค่ะทุกคนเราไปเลย ไปตรงที่ที่เขาไอ้นี่เลยค่ะ กดค่ะ กดตามเขา ทุกคนในกรณีที่ใครงงว่าให้เขากดตรงไหนนะคะกดตรงนี้นะหรือใครที่เป็นคนไทยกดตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้โอเคไม่ขึ้นใช่ค่ะ ให้เอาโค้ดอะไรที่ใส่อะใส่ลงไปเลยค่ะรอมันจะขึ้นใน achievement ไหมรอก่อนนะหรือว่าเราอาจจะกรอกโค้ดผิดนะ ถ้ากรอกโค้ดผิดในแบบนี้อาจจะไม่ขึ้น โค้ดเมื่อกี้นะคะ D I Y ปะน่าใช่แหละโอเคค่ะทุกคนเหมือนเราจะไปเอาโค้ดมาผิดนะคะ ก็ ขออนุญาตออก map สักแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ ก็เอาเป็นว่าได้แหละทุกคนได้เลยได้เลยได้ คือดีอะทุกคนก็สามารถไปทำได้หมดเลยนะคะ ทุกคนสำหรับบางอันที่เราอาจจะยังไม่ได้รีวิวก็น่าจะเข้าประตูวาร์ปไปแบบแบบเดียวกันนะคะ ทุกคนก็ไปลองทำกันดูได้สำหรับอาทิตย์นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอะค่ะก็อาจจะมีคลิปเสริมนิดๆหน่อยๆเผื่อ Roblox มาอัปเดตนะคะ คือแบบมันสวยมากเลยนะเว้ยทุกคนดูไม้เท้าดิ น่ารักดีนะคะ แบบเป็นอ๋อที่สะพายข้างหลังอะคือน่ารักดีนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ไปดูได้หรือไปดูช่องอื่นได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาไปแค่นี้แล้วค่ะทุกคนก็อัดไม่นานนะคะ ก็วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ คือวันนี้อาจจะแบบเสียงอาจจะล้าเหมือนเมื่อวานหรือไม่ล้านะคะ พยายามดัดให้มันดีๆแล้วเว้ย คือเมื่อวานเป็นไรไม่รู้ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบายค่ะ